It's imperative that we try.
ลองจินตนาการดูสิครับ ถ้าคุณคือหนึ่งในลูกเรือที่ถูกคัดเลือกมาอย่างดีที่สุด ได้โอกาสเดินทางไปยังดาวอังคาร ในภารกิจที่ตั้งใจให้เป็นความหวังของมนุษยชาติ ทุกอย่างถูกเตรียมไว้อย่างรอบคอบ ทุกขั้นตอนคำนวณมาเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของ 3 ชีวิตบนยาน แต่แล้วทันทีที่ยานออกเดินทาง คุณกลับพบว่าไม่ได้มีแค่พวกคุณ 3 คนอยู่ที่นั่น นี่คือจุดเริ่มต้นของ Stowaway 2021 ภาพยนตร์ไซไฟทริลเลอร์ที่เลือกจะเล่าเรื่องราวของอวกาศ ไม่ใช่ด้วยความอลังการของดวงดาว แต่ผ่านความอึดอัดในพื้นที่จำกัดที่ถูกบีบให้เล็กลงเรื่อยๆ ด้วยเวลาที่เดินไปข้างหน้า และด้วยออกซิเจนที่กำลังหมดลงในไม่ช้า ผู้โดยสารแปลกหน้าที่ไม่ควรจะอยู่ตรงนั้น กลายเป็นชนวนให้ภารกิจที่เต็มไปด้วยความหวัง ต้องเผชิญหน้ากับความสิ้นหวัง และยิ่งไปกว่านั้น คือการเผชิญหน้ากับคำถามที่ยากที่สุด เมื่อทรัพยากรมีจำกัด เมื่อชีวิตบางชีวิตต้องถูกตัดสินว่าควรถูกสละ เพื่อให้คนอื่นอยู่รอด และอะไรคือสิ่งที่เรียกว่าถูกต้องกันแน่ Stowaway ไม่ได้เป็นเพียงแค่หนังอวกาศ แต่มันคือการทดลองเล็กๆ ที่ถามเราว่าคุณจะเลือกใคร และคุณจะยอมทำอะไรได้บ้าง เพื่อรักษาชีวิตของตัวเอง และคนที่คุณรัก
For all of us to survive. There's no way.
Need to try this.
This is hopeless.
That isn't.
Part 1 จุดเริ่มต้นภารกิจ เริ่มเรื่องราวด้วยบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความหวังและความภูมิใจ ภารกิจสู่ดาวอังคาร ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การทดลองเทคโนโลยี แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าของมนุษยชาติ ทุกอย่างถูกวางแผนไว้อย่างรอบคอบ ทุกทรัพยากรถูกคำนวณไว้เป๊ะๆสำหรับ 3 ชีวิตที่ถูกเลือกมาอย่างเข้มงวด มารีนาผู้บัญชาการของยาน เธอคือตัวแทนของความแข็งแกร่งและความมั่นใจ เป็นคนที่ลูกเรือทั้งสองไว้ใจที่สุด โซอี้ แพทย์ประจำยานที่อายุน้อยที่สุดในทีม แต่เต็มไปด้วยพลังงานและหัวใจที่อยากช่วยเหลือผู้อื่น ส่วนเดวิด นักชีววิทยา เขามาพร้อมภารกิจใหญ่ในการทดลองเกี่ยวกับการสร้างระบบนิเวศใหม่บนดาวอังคาร ความสำเร็จของเขาอาจเปลี่ยนอนาคตของโลกได้เลย การปล่อยยานเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ทุกอย่างดูเป็นไปตามแผน ไม่มีปัญหาใหญ่ ทุกคนค่อยๆ ปรับตัวกับชีวิตในสภาพไร้น้ำหนัก พวกเขาแบ่งหน้าที่ช่วยเหลือกัน และเริ่มเข้าสู่จังหวะของการเดินทางยาวนานที่ใช้เวลาเป็นปีๆ แต่ความสงบกลับอยู่ได้ไม่นาน หลังจากยานเข้าสู่วงโคจร พวกเขาพบสิ่งผิดปกติ แผงควบคุมที่ไม่ควรมีอยู่ กลับมีร่างของชายคนหนึ่งติดอยู่ เขาได้รับบาดเจ็บและหมดสติไป พวกเขารีบนำตัวออกมา เมื่อเขาฟื้น ทุกคนก็รู้ว่านี่คือไมเคิล วิศวกรภาคพื้นดิน ผู้ที่ไม่ควรอยู่บนยานลำนี้ตั้งแต่แรก การค้นพบครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก มันคือฝันร้ายที่กลายเป็นจริง เพราะยานลำนี้ถูกออกแบบมาสำหรับลูกเรือ 3 คนเท่านั้น ทุกการคำนวณ ทั้งอาหาร น้ำ และออกซิเจน ถูกวางแผนไว้อย่างเข้มงวด ไม่มีส่วนเกิน ไม่มีเผื่อสำหรับความผิดพลาด และแน่นอนไม่มีเผื่อสำหรับคนที่ 4 ในช่วงแรก ลูกเรือยังคงพยายามทำความเข้าใจ ไมเคิล เขาเองก็ตกใจไม่แพ้กัน ที่ตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองติดอยู่บนเส้นทางสู่อวกาศโดยไม่ตั้งใจ แต่สิ่งที่ทุกคนรู้โดยไม่พูดออกมาก็คือ การปรากฏตัวของเขาทำให้สมดุลทั้งหมดพังทลาย จากบรรยากาศแห่งความหวังและการผจญภัย หนังเริ่มเปลี่ยนโทนเข้าสู่ความกดดัน ความเงียบในห้วงอวกาศกลับกลายเป็นเสียงเตือนที่ดังก้องอยู่ในใจว่า ทรัพยากรมีไม่พอสำหรับทุกคน และนี่คือระเบิดเวลาที่เพิ่งเริ่มนับถอยหลังเท่านั้นเอง
For their sanity.
How much time do we have before it's too late?
20 days.
I think we should put ourselves at risk.
This research is years of our lives.
Part 2 ผลกระทบจากการมีผู้โดยสารลึกลับ ทันทีที่ไมเคิลฟื้นขึ้นมาและตระหนักว่าเขาไม่ได้อยู่บนโลกอีกแล้ว บรรยากาศบนยานเริ่มเปลี่ยนไป เขาตกใจและสับสน เพราะเขาไม่รู้เลยว่าตัวเองมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง มันไม่ใช่ความตั้งใจที่จะหนีขึ้นยาน แต่กลับเป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอธิบายได้ เขารู้สึกผิดตั้งแต่แรก เพราะแค่การมีอยู่ของเขาก็เป็นปัญหาใหญ่แล้ว ในตอนแรกลูกเรือยังพยายามปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ พวกเขาพยายามปลอบใจไมเคิลและหาทางออกโดยไม่ให้ความเครียดครอบงำภารกิจ แต่ยิ่งเวลาผ่านไป ทุกคนก็เริ่มเห็นชัดเจน ทุกทรัพยากรถูกออกแบบมาอย่างจำกัด ออกแบบให้ควรที่จะเพียงพอสำหรับ 3 คน กลับกลายเป็นไม่เพียงพอสำหรับ 4 คน ยิ่งไปกว่านั้น ระบบควบคุมอากาศได้รับความเสียหายจากการที่ไมเคิลติดอยู่ในแผงเทคนิค ทำให้ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นไปอีก ลูกเรือทุกคนตระหนักว่าต่อให้พยายามประหยัดแค่ไหน หรือยืดเวลาออกไปอย่างไร สุดท้ายจะต้องมีใครบางคนที่ไม่รอด นี่คือจุดที่หนังเริ่มเปลี่ยนจากความผิดพลาดที่แก้ไขได้ ไปสู่คำถามทางศีลธรรมที่แก้ไขไม่ได้ มารีนาในฐานะผู้บัญชาการต้องพยายามรักษาสมดุลของภารกิจ ในขณะที่เดวิดเริ่มกังวลการทดลองทางชีววิทยาของเขาจะล้มเหลวหากขาดออกซิเจน โซอี้เต็มไปด้วยความลังเล และเธอเชื่อในคุณค่าของชีวิต และไม่อยากให้ใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ส่วนไมเคิลเขาเป็นเพียงแค่วิศวกรที่บังเอิญติดมากับยาน เขาไม่มีหน้าที่ในภารกิจ ไม่มีบทบาทสำคัญเหมือนคนอื่นๆ และนั่นทำให้คำถามก่อตัวขึ้นในหัวของลูกเรือทุกคน แม้ไม่มีใครพูดออกมา แต่ทุกคนต่างคิดเหมือนกันว่า คนที่ควรจะถูกสละก่อน อาจจะเป็นเขา
Hey, Ava, I gotta face the fact that I'm not gonna be there with you.
Three people.
Everyone on board will suffocate before we ever make it to Mars.
Part 3 ความพยายามหาทางออก หลังจากที่ความจริงเริ่มชัดเจนว่าทรัพยากรไม่เพียงพอสำหรับทุกคน ลูกเรือก็ต้องหาทางแก้ไขสถานการณ์ก่อนที่มันจะสายเกินไป มารีนาในฐานะผู้บัญชาการตัดสินใจเรียกทุกคนมาหารือ พวกเขายังไม่อยากยอมแพ้ต่อชะตากรรม และยังเชื่อว่าบางทีอาจมีวิธีทางเทคนิคที่จะช่วยได้ เดวิดจึงเริ่มลงมือทดลองใหม่อีกที เขาพยายามปรับแต่งสาหร่ายที่นำมาด้วย เพื่อให้มันสร้างออกซิเจนได้มากพอสำหรับคนเพิ่ม แต่สาหร่ายคือสิ่งมีชีวิตที่บอบบาง มันต้องการสภาพแวดล้อมที่พอดี และการทดลองในสภาพอวกาศไม่ได้ง่ายอย่างที่เขาคิด ยิ่งเวลาผ่านไป ผลลัพธ์กลับไม่เป็นไปตามที่คาด จำนวนออกซิเจนที่ผลิตมาได้ไม่ถึงเป้าหมาย และที่เลวร้ายกว่านั้น สาหร่ายจำนวนมากมาตายลง เพราะความผิดพลาดเล็กน้อยในระบบ ทุกอย่างที่วางแผนไว้เหมือนกำลังจะพังลงตรงหน้า มารีนาต้องพยายามรักษาความสงบ ไม่ให้ความสิ้นหวังกลืนกินทุกคน ขณะที่โซอี้ยังยืนยันว่าเขาต้องหาวิธีช่วยไมเคิลให้ได้ เธอไม่ยอมรับความคิดที่จะทิ้งเขาเพียงเพราะเขาบังเอิญติดมากับยาน ไมเคิลเองก็ดูเหมือนจะรู้สึกผิดและสิ้นหวัง เขาไม่ได้อยากเป็นภาระ แต่ก็อาจหนีความจริงไม่ได้ว่าการอยู่รอดของเขาอาจหมายถึงความตายของคนอื่นๆ ความเงียบในห้วงอวกาศจึงไม่ใช่ความสงบอีกต่อไป แต่มันคือแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามาใส่ลูกเรือทั้ง 4 คนอย่างไม่มีทางหลบหนี และนี่คือจุดเริ่มต้นของการถกเถียงอย่างจริงจังว่าใครควรอยู่และใครควรถูกสละเพื่อภารกิจและชีวิตของคนที่เหลือ
Damaged permanently. We only have enough oxygen board for three people. There's no easy way to say this.
That Zoe thinks she's the in-flight entertainment.
Part 4 ความขัดแย้งที่ปะทุ เมื่อความพยายามทางวิทยาศาสตร์ล้มเหลว ความจริงที่ทุกคนพยายามหลีกเลี่ยงก็เริ่มปรากฏชัดขึ้น ไม่ว่าพวกเขาจะหาทางแก้ยังไง ก็ไม่มีออกซิเจนพอสำหรับ 4 ชีวิตที่จะไปถึงดาวอังคารได้ ความเงียบที่เคยอึดอัดกลายเป็นความตึงเครียดที่แทบจะระเบิดได้ทุกเมื่อ มารีนาในฐานะผู้บัญชาการต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่โหดร้ายที่สุดในชีวิตเธอ เธอรู้ว่าไมเคิลคือตัวแปรที่ไม่ควรมีอยู่ และการเสียสละของเขาอาจจะเป็นทางเลือกเดียวที่ทำให้ภารกิจดำเนินต่อไปได้ แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็ยังไม่พร้อมจะพูดออกมาตรงๆ เพราะมันคือการฆ่าคนบริสุทธิ์ต่อหน้า เดวิดซึ่งทุ่มเทกับการทดลองชีววิทยา เริ่มมองปัญหาอย่างเย็นชา เขามองว่าภารกิจครั้งนี้ใหญ่เกินไปสำหรับชีวิตคนคนเดียว และหากต้องเลือกระหว่างอนาคตมนุษยชาติ และชายคนหนึ่งที่บังเอิญติดมากับยาน เขาเองก็รู้ดีว่าคำตอบคืออะไร ตรงข้ามกับโซอี้ที่ยังคงยึดมั่นในหลักทางศีลธรรม เธอไม่ยอมรับการตัดสินที่จะสละชีวิตไมเคิล เธอเชื่อว่าตราบใดที่ยังมีทางเลือก even the smallest chance they have to try สำหรับเธอการปล่อยให้ใครตายเพราะการคำนวณของมนุษย์มันไม่ใช่สิ่งที่เธอจะพร้อมทำ และที่เจ็บปวดที่สุดคือไมเคิลเองก็รับรู้ทุกอย่าง เพราะเขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนแปลกหน้าที่ไม่มีค่าในสายตาคนอื่น เขาไม่ได้มีความเชี่ยวชาญอะไรที่จะช่วยภารกิจได้ แถมยังทำให้ทุกคนเสี่ยงมากขึ้นทุกนาทีที่มีชีวิตอยู่ บทสนทนาบนยานจึงเต็มไปด้วยการเถียง การโต้แย้ง และการมองหน้ากันด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่มีใครไว้ใจกันเต็มร้อย ไม่มีใครเชื่อว่าจะหาทางรอดได้จริง และทุกนาทีก็ยิ่งพาพวกเขาไปใกล้จุดแตกหัก จุดที่ต้องเลือกระหว่างศีลธรรมกับความอยู่รอด
But this is the next best thing. We think it's spaghetti. We're sorry that you missed the filet mignon.
We are taking the first steps to being able to call Mars.
Part 5การตัดสินใจและความเสียสละ เมื่อทรัพยากรบนยานร่อยหรอลงทุกขณะ ความจริงก็ชัดขึ้น พวกเขาไม่สามารถเดินทางต่อไปได้พร้อมกันทั้ง 4 ชีวิต หากไม่มีทางแก้ปัญหา ออกซิเจนจะหมดก่อนถึงดาวอังคาร และทุกคนจะตายหมด มารีน่าจึงประกาศตรงไปตรงมาว่า ต้องหาวิธีลดจำนวนผู้โดยสารเพื่อให้เหลือตามที่ระบบถูกออกแบบมา แต่การที่พูดออกมาแบบนั้น มันก็เหมือนเป็นการตัดสินประหารไมเคิลไปในตัว บรรยากาศบนยานในตอนนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดที่กดดันยิ่งกว่าแรงโน้มถ่วงของโลก โซอี้ยังคงยืนหยัดต่อสู้ เธอเสนอว่าแทนที่จะเลือกใครต้องตาย พวกเขาควรจะเลือกที่จะเสี่ยงเพื่อให้ทุกคนรอด เธอค้นหาความเป็นไปได้ทุกรูปแบบ จนในที่สุด เธอก็พบความหวังเล็กๆ การปีนออกไปนอกยานเพื่อเก็บออกซิเจนเหลือจากถังสำรองที่ติดอยู่ในโมดูลขับดัน แผนนี้อันตรายอย่างมหาศาล ต้องปีนฝ่าโครงสร้างยานท่ามกลางความว่างเปล่าในอวกาศ และเสี่ยงต่อการถูกแผ่รังสีโดยตรง แต่สำหรับโซอี้และเดวิดนี่คือโอกาสเดียวที่จะต้องไม่เลือกใครทิ้ง พวกเขาตัดสินใจร่วมกันที่จะลอง แม้รู้ว่าโอกาสอาจจะแทบเป็นศูนย์ การปีนออกไปในห้วงอวกาศคือฉากที่สวยงามและน่าสะพรึงในเวลาเดียวกัน ภาพที่เราเห็นความเล็กจิ๋วของมนุษย์เมื่อเทียบกับจักรวาลอันเวิ้งว้าง แต่สิ่งที่หนักกว่านั้นคือภาระทางศีลธรรมที่พวกเขาแบกไว้ โซอี้พยายามอย่างสุดความสามารถ เพราะเธอรู้ว่าหากล้มเหลว มันจะไม่ได้หมายถึงการสิ้นสุดภารกิจ แต่อาจจะหมายถึง การยอมรับว่าชีวิตหนึ่งไม่มีค่าเพียงพอที่จะรักษาไว้ และนั่นคือช่วงเวลาที่ทุกตัวละครต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่เลี่ยงไม่ได้ ว่าความเป็นมนุษย์นั้นบางครั้งไม่ได้ถูกตัดสินด้วยใครรอด หรือใครตาย แต่ถูกตัดสินด้วย เรายอมทำอะไรได้บ้างเพื่อกันและกัน
Ready?
Yeah, I'm ready.
But this is the opportunity of a lifetime.
I can learn fast.
What do you mean we're not going back? This is a 2-year mission.
2 years is a long time to be away.
Part 6 ตอนจบและการตีความ แผนการออกไปนอกยานเพื่อเอาออกซิเจนสำรองนั้นเต็มไปด้วยความเสี่ยง โซอี้และเดวิดรวบรวมความกล้าค่อยๆ เคลื่อนไหวไปตามโครงสร้างภายนอกของยาน ท่ามกลางความเวิ้งว้างของอวกาศที่ทั้งสวยและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน ครั้งแรกพวกเขาทำสำเร็จ สามารถนำถังออกซิเจนกลับมาได้ และความหวังเล็กๆ ก็ยังพอมี แต่โชคชะตากลับโหดร้ายเกินไป พวกเขาต้องออกไปอีกครั้ง เพื่อกู้ถังเพิ่มให้พอสำหรับทุกคน ครั้งนี้การแผ่รังสีของดวงอาทิตย์กลับแรงกว่าที่คำนวณไว้ ความเสี่ยงสูงเกินกว่าทุกคนจะรอดกลับมาได้ มารีนาจึงขอให้หยุดแผนไว้ตรงนั้น แต่โซอี้ไม่ยอม เธอเลือกจะเดินหน้าต่อ แม้รู้ว่าโอกาสแทบจะไม่มี ในที่สุดโซอี้ตัดสินใจเสียสละตัวเอง เธอเลือกจะเป็นคนแบกรับภาระนั้นไว้คนเดียว เธอออกไปเก็บออกซิเจน สุดท้ายโดยไม่หวนกลับมา เธอปล่อยให้ทีมงานอีก3คนมีชีวิตดำเนินต่อ ขณะที่ตัวเองค่อยๆ หายลับไปในอวกาศ ท่ามกลางแสงรังสีที่แผ่ซ่านเข้ามาเหมือนเปลวเพลิงแห่งความตาย ฉากสุดท้ายจึงทั้งเศร้าและงดงาม โซอี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นมนุษย์ในรูปแบบสูงสุด การยอมเสียสละตัวเอง เพื่อให้คนอื่นได้มีชีวิตต่อไป ตัดกับบรรยากาศเงียบสงัดของห้วงจักรวาลที่ไร้ซึ่งความเห็นใจ ราวกับจะบอกเราว่า ในจักรวาลอันยิ่งใหญ่ มนุษย์อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เล็กจิ๋วไร้ความหมาย แต่สิ่งที่ทำให้มนุษย์ยังเป็นมนุษย์ ก็คือการเลือกที่จะเห็นคุณค่าของกันและกัน แม้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด Stowaway จบลงไม่ใช่ด้วยชัยชนะ ไม่ใช่ด้วยความหวัง แต่ด้วยการเสียสละที่เจ็บปวด และคำถามที่ยังคงค้างคากับผู้ชม ถ้าเป็นคุณ คุณจะเลือกอย่างโซอี้เลือกไหม หรือจะยอมปล่อยใครบางคน เพื่อรักษาตัวเองไว้
I gotta get back to my sister, please.
No.
My sister, she's alone. Please, I gotta get back.
We're not going back. We took off about 12 hours ago.
12 hours. I'm a launch support engineer, ma'am.
Outro Stowaway ไม่ได้เป็นหนังไซไฟที่เน้นฉากแอคชั่นหรือเทคโนโลยีล้ำอนาคต แต่มันคือการจำลอง การทดลองทางศีลธรรม ที่บีบเราด้วยสถานการณ์ที่ไม่มีใครมีคำตอบที่ดีที่สุดตลอดทั้งเรื่อง ผู้กำกับเลือกจะตัดทุกความอลังการทิ้งไป เหลือไว้เพียงความเงียบ ความอึดอัด และตัวละครไม่กี่คนที่ถูกบังคับให้เผชิญหน้ากับคำถามว่า ถ้าเราช่วยทุกคนไม่ได้ เราจะเลือกใคร โซอี้คือหัวใจของเรื่องราว เธอเป็นตัวแทนของความหวังและความเชื่อว่าทุกคนมีค่าเท่ากัน แม้สุดท้ายเธอจะต้องสละชีวิตเพื่อคนอื่น แต่การตายของเธอไม่ได้ถูกเล่าเป็นโศกนาฏกรรมอย่างเดียว แต่ยังสะท้อนถึงความงดงามของความเป็นมนุษย์ในมิติที่เล็กและเปราะบางที่สุด และนี่แหละครับคือสิ่งที่ Stowaway พยายามฝากไว้กับผู้ชม ว่าบางครั้งความเป็นมนุษย์ไม่ได้ถูกนิยามด้วยเทคโนโลยีที่เราสร้าง หรือภารกิจที่ยิ่งใหญ่ แต่ถูกนิยามด้วยการตัดสินใจเล็กๆ ในช่วงเวลาสุดท้าย ที่บอกว่าเรามองเห็นชีวิตคนอื่นมีค่ามากแค่ไหน สุดท้ายแล้วคำถามที่ยังคงอยู่คือ ถ้าเป็นคุณในสถานการณ์ที่ออกซิเจนไม่พอ ทุกอย่างถูกคำนวณไว้จนชัดเจนแล้วว่าต้องมีใครบางคนไม่รอด คุณจะเลือกเสียสละคนอื่น หรือจะยอมเสียสละตัวเอง เพื่อที่จะให้คนอื่นมีชีวิตรอดต่อไป ถ้าคุณชอบการสรุปและวิเคราะห์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์หนังเรื่องต่อไปที่อยากให้เราสรุปแล้วก็วิเคราะห์ให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ